เปลี่ยนถ่ายน้ำกะละมังแหนแดงเพื่ออะไร ไปชมคลิปนี้กันค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนมกราคมนะคะ บรรยากาศก็จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ค่ะ เมื่อปีที่แล้วเราจะได้มีการใส่เนื้อขี้วัวผสมลงไปใน กะละมังนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ่อแม่พันธุ์ เราจะใส่ดินลงไปด้วย ก็จะมีทั้งดิน เนื้อขี้วัวที่จืดแล้ว แล้วก็จะมีรากของแหนแดง ซึ่งร่วงหล่นลงไปในกะละมัง จะกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีค่ะ การที่เขาเป็นปุ๋ยอย่างดี เราก็จะมีเวลาของเขานะคะ เราสามารถที่จะถ่ายเทเอา ปุ๋ยที่ผสมกับรากแหนแดง คือจะมีทั้งเนื้อดิน เนื้อขี้วัว แล้วก็รากแหนแดง นำขึ้นไปทำปุ๋ยได้เลยค่ะ จะสีดำๆแบบนี้นะคะ จะมีทั้งเนื้อขี้วัว แล้วก็ รากแหนแดงผสมกันอยู่กับดิน ให้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำออก แล้วส่วนที่เป็นรากแหนแดง ส่วนที่เป็นดินเป็นขี้วัว เรานำไป เป็นปุ๋ย ปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ การที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆ ก็คือเราต้องการที่จะ ถ่ายเทน้ำใหม่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ มีการ ล้างกะละมังให้เรียบร้อยทั้งหมดเลยค่ะ การที่เลี้ยงน้ำนานๆเดิมๆ ไปนานๆจะทำให้แหนแดงของเราไม่งามนะคะ แล้วในกะละมังที่มีน้ำแหนแดงนานๆ เขาจะมีสัตว์น้ำมาเกิดขึ้น พอเขามีสัตว์น้ำมาเกิดขึ้น แล้วก็ปุ๋ยเขาก็ธาตุอาหารก็จะหมด เราก็เลยเปลี่ยนถ่ายน้ำ ตรงนี้จะเป็น ดินเนื้อขี้วัวแล้วก็รากแหนแดงที่ผสมกันอยู่ เรานำมาไว้ เพาะปลูกต้นไม้ พอเราถ่ายเทล้างกะละมังเรียบร้อย เราก็จะเปิดน้ำเอาไว้ อันนี้เป็นน้ำประปานะคะ น้ำประปาตรงนี้คือเราเปิดน้ำประปา พักเอาไว้1คืนแล้วค่ะ พอเราพักน้ำประปาเอาไว้1คืน ให้เราไปทำการ หมักน้ำขี้วัวเอาไว้ พอเราหมักน้ำขี้วัวเอาไว้ เราก็ ตักเอาน้ำขี้วัว มาผสมน้ำธรรมดา ในอัตราส่วน 2 ส่วนกับน้ำ10 ส่วนแบบนี้นะคะ กะละมังใบนี้คือกะละมังที่ตักน้ำขี้วัว มาผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตว่าเขาจะมีฟองมีคราบขาวๆแบบนี้ลอยอยู่บนหน้า จะเกาะอยู่ตามขอบกะละมังแบบนี้ค่ะ กะละมังใบนี้คือเราผสมน้ำขี้วัวไปเรียบร้อยแล้วเราก็พักเอาไว้1คืนนะคะ สังเกตว่าในกะละมังใบนี้ เราจะยังไม่ได้เติม น้ำนะคะจะยังใสๆอยู่ เรายังไม่ได้เติมน้ำหมักขี้วัวแต่กะละมังใบนี้เห็นความแตกต่างไหมคะ จะ เติมน้ำหมักขี้วัวไปแล้วแล้วก็จะมีคราบ แบบนี้ ให้เราช้อนคราบ ฟองที่อยู่ตรงหน้าออกก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เบียดเบียน การเพาะเลี้ยงแหนแดงของเรา เนี่ยค่ะ เราช้อนคราบที่เป็นฟองแบบนี้ออกก่อน อันนี้เป็นการเริ่มต้นอนุบาลแหนแดงรุ่นใหม่นะคะ เราจะมี บ่อแม่พันธุ์แหนแดงเอาไว้1กะละมังเพื่อทำการอนุบาลนะคะ จะมีเป็นคราบฟองแบบนี้นะคะ ให้เราตักคราบฟองแบบนี้ออกก่อน แช่น้ำพักน้ำเอาไว้1คืนแล้วก็เอาน้ำหมักขี้วัวผสมกับ น้ำเอาไว้พักเอาไว้1คืนพอตื่นเช้ามาเรามาช้อนเอาคราบฟองพวกนี้ออก ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอช่วงเย็นๆ หรือว่าช่วงที่เราสะดวกนะคะเราก็ค่อยไป นำ แหนแดงที่เป็นบ่อแม่พันธุ์นำลงมาขยายพันธุ์เอาไว้ ตรงนี้ เมื่อก่อนเราจะใส่ดินเอาไว้ แต่พอปีนี้เราจะไม่ใส่ดินนะคะเราจะใส่แค่เนื้อขี้วัว ที่ว่ามันจืดแล้วก็พอนะคะเป็นการอนุบาล แหนแดงรุ่นใหม่ ถ้าเรามีเป็นน้ำหมักขี้วัวนานๆเดิมๆจะมีสัตว์ตัวเล็กๆเป็นสัตว์น้ำ มาเกิดขึ้นในน้ำนะคะแล้วปุ๋ยธาตุอาหารของเขาก็จะหมด เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น น้ำใหม่ถ่ายเทใหม่ล้างกะละมังใบใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวเราให้มาชมว่า ตรงนี้ มันจะเป็น สังเกตไหมคะจะมีเป็นคราบแบบนี้ อันนี้คือเรา เติมน้ำหมักขี้วัวผสมลงไป เนี่ยค่ะที่เราบอกว่าเรารอเราพักให้เขาได้มีการ แช่ไว้ก่อน พอเราพักน้ำเอาไว้แช่ไว้จะเกิดคราบฟองแบบนี้ให้เรามาช้อนคราบฟองแบบนี้ออกค่ะ มันจะได้ไม่เบียดเบียนแหนแดงของเรานะคะ ช้อนคราบออกก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำแหนแดงลงอนุบาลนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเอาแหนแดงขึ้นก่อน พอเอาแหนแดงขึ้นช้อนคราบออก ค่อยนำแหนแดงลงอนุบาลใหม่นะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นบ่อแม่พันธุ์ที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับการไว้ขยายพันธุ์นะคะ ส่วนด้านนี้เราไม่ได้ใส่ดินแล้ว เราจะเหลือ น้ำแล้วก็น้ำหมักขี้วัว แล้วก็แหนแดงนะคะ ใส่ทรายอเบตหมักลงไปใน น้ำหมักขี้วัวครั้งแรกเลยนะคะ เพื่อที่ป้องกันลูกยุง คลิปนี้เรามาอัปเดต ปีใหม่แล้วนะคะ เรา เปลี่ยนถ่ายน้ำในกระมัง พอแหนแดงเขาได้น้ำใหม่ จะทำให้แหนแดงเขาเจริญงอกงามได้เต็มที่นะคะ บรรยากาศช่วงนี้จะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้ให้รีบสำรวจในเรื่องของ หนอนค่ะ ถ้ามันมีหนอนมาลง เรารีบเก็บหนอนออกตั้งแต่ เริ่มต้นเลยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่มารบกวนแหนแดงของเรา อันนี้ก็คือเป็นช่วงของการพักน้ำทิ้งไว้1คืน แล้วเดี๋ยวเราจะไปนำน้ำหมักขี้วัวมาผสม ผสมเสร็จแล้วเราก็จะรอให้เขาขึ้น เป็นคราบก่อน เราค่อยช้อนคราบออกให้เรียบร้อย เราค่อยนำ แหนแดงที่เป็นบ่อแม่พันธุ์ไปขยาย ในกระมังแหนแดงใบนี้สามารถขยายได้เป็น10กระมังเลยนะคะ เพราะเราใส่จำนวนเล็กน้อย เราใส่บางๆ เพื่อไม่ให้แหนแดงเขาหนาแน่นจนเกินไปนะคะ เรามาอัปเดตข้อมูลใหม่ๆให้ชมกัน คือการ เพาะเลี้ยงแหนแดงที่เป็นน้ำเดิมๆนานๆ จะทำให้แหนแดงเขาไม่ค่อยงาม เท่ากับเราเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆ คำว่าบ่อยๆของเราก็คือ 3 เดือนนะคะ 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน แล้วแต่สะดวก แต่ถ้าช่วงฤดูฝนเขาจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำให้เราอยู่ตลอดเวลา ช่วงฤดูกาลนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำ แต่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำในช่วงฤดู ต้นปี หรือว่าฤดูแล้งนะคะ อันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลกัน แหนแดงพันธุ์เกษตรไมโครฟิล่า นำไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงหอย เลี้ยงกุ้ง เป็นอาหารสัตว์ลดต้นทุนอย่างดีนะคะ ใครที่สนใจทักหาครูมัจฉา ขอบคุณมากสำหรับผู้ที่ติดตามชม อู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่ง ช่อง YouTube ครูมัจฉา ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ